สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องพิมมี่ Channel อย่างนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องพิมมี่ Channel วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction วง GOT เซเว่น นะวันนี้ก็คือเพลง Comeback ก็เพลงนี้มีชื่อว่า นานานาไม่ใช่ท้องนานะคะ นานานา อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอชมกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยค่ะ
สถานการณ์ในทวิต
ว่ะ เออเออ คือแบบอุ้ยมีกาแฟกาแฟที่บอกเลยใช่แกนะ ซี จี เอ็ม วี นานาเลื่อนเป็นห้าโมงเย็น
โอเค
ถามจริง
อ่ะ โอเค รอค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
โอเคค่ะ ตัดคลิปก่อนค่ะ
สี่โมงเท่ากับ
ห้าโมง ต่อสัก
Few moments later.
มาแล้ว
อุ้ย มาแล้ว และนี่นะคะก็คือเราเปลี่ยนสถานที่นะคะ เนื่องจากตึกที่เราอยู่เมื่อกี้เขาน่าจะปิดนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาที่มอกันนั่นเองนะคะ และตอนนี้ผู้ชายเขาก็ได้ปล่อย เอ็ม วี มาแล้วเราขออนุญาตใส่แมสนะคะทุกคนเพราะว่าอยู่ข้างนอกนะคะอ่าเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า
เปิดเสียงค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้น
ล่ำลาล่ำลา
ตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ยอุ้ยแมง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องเห็นทุกอนู
Colorful มาก หล่อมากค่ะ อุ้ยแจ็คสันผิวดีไม่ไหว
จะพี่ยิ้ม
I've got a message,
อุ้ยยองยอง
message. 나 지금 심심해
สีชัดมากเลย
말이 두 내 손이 바빠
พี่จินยองค่ะ
바빠
อุ้ยกราฟิก
대화가 끊기지 않게
อุ้ย
마주 가고 싶어 너에게
อุ้ยกราฟิก
가로 세로 처럼
อุ้ยชุด
취향을 말해줘 널 알아가게
เนี่ย
마음과 마음이 닿게 손과 손이 닿게 쉬다가도 돼 넌 나의 품에 oh, oh, oh.
อุ้ย อุ้ย
오늘 네 옆자리 나나나 널 웃게
ดอกไม้ยังรอ
사람 NANANA 기분 네가 좋아 나나나
ชื่อยังแจอ้า
모든 게 난 궁금해
หล่อมาก เออ อุ้ย
อุ้ยชุดดีอ่ะ
เพลงดีติดหูมากเลย
자꾸 실없 이 웃음은 앞에
หนุ่มแว่น
เสียงพี่มาร์ค
โอ้ยพี่มาร์ค
천천히 줄어가는 우리의
อุ้ย มีนกยูงด้วย
다시 미치기만 해 걸어갔던 내 맘이 조금 답답하지만 참는 자의 복이 있잖아
อุ้ย
Dancing
ว้าวพี่ชามิน หล่อมาก
สวยมาก location
อุ้ย
모든 길은 열어둬 선은 지원해줘
แม่ค่ะไม่ไหว
มีความ colorful
이대로 좋잖아 오늘 네 옆자리 NANANA 널 웃게 해줄 사람 나나나 기분 네가 좋아 나나나 모든 게 난 궁금해
หัวใจทำไม
ร้องได้นะ
เออ
ติดหู
아무리 같은 생각
ขนลุก
하고 있는 것 같은데 대체 뭐가 망설 여져 조금씩 맘을 풀어놔도 돼.
โอ้
알고 싶어져 알고 싶어져 너의 모든 게 다
โอ้ ยดูมี
사소하더라도 알려줘 네 모든 걸
โอ้ย
오늘 네 옆자리 나나나 널 웃게 해줄 사람 나나나 기분 네가 좋아 나나나 모든 게 난 궁금해
ตายหมดแล้ว
เออเอาหัวใจมาค่ะ
เอ้ย
หัวใจ ฟ้าฟ้าหัวใ
ปัดปัดด้วยเอาหัว
เออ
จ
ใจมาค่ะ เก็บเก็บไว้
ก็คือดีมากเลยอุ้ยกดผิด ดีมากเลยอ่ะทุกคน ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะเพื่อนๆ
ก็คือร้องเพลงได้แล้วค่ะ ใช่
ติดหูมาก
ติดหูมาก
เอาขั้นแรกเลยก็คือติดหูมาก
ติดหูเพลงติดหูแล้วก็
งานภาพ
คิดว่าใช่งานภาพดีใช่
โล location ดีมาก
แล้วก็คิดว่าเพลงนี้อาจจะ mass ด้วยท่าเต้นอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ยากมาก
ใช่
แบบว่ามันสามารถแบบยุกยิกเออ
อาจจะมี challenge ออกมาอย่างนี้ รอติดตาม
เจอเลย TikTok เจอเลยเจอเราหรือเปล่าอุ้ยอะไรอุ้ย
เออ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือ GOT เซเว่น นั่นเองค่ะ
ใช
ใช่
่ GOT เซเว่น comeback ครั้งนี้ก็คือแบบดีมาก
งานดีมาก
คือเขาจะบอกว่า GOT เซเว่น ก็คือแบบทุ่มทุนมากแบบควักเงินตัวเองของแต่ละบุคคลอะแบบว่าซื้อแบบลิขสิทธิ์อะลิขสิทธิ์ชื่อว่งมาเลยก็คือแบบทุกคนต้อง
ใช
support กัดของเราเยอะๆนะคะเขาทำเพื่อเราเขารักเราผู้ชายเขารักเราเราก็ต้องเปย์เขาค่ะทุกคนเราเป็นคนจนที่
เป็นคนรวย
<laughs> นั่นแหละทุกคนอยากให้ไปตามดูกันนะคะ คือแบบ เอ็ม วี ดีมากดีจริง
ดีมาก
ๆ อันนี้พูดจริงๆ
หวานมาก
ใครคนไหนก่อน
อุ๊ย
อุ๊ย
ใครคนไหน
อันนี้นะคะก็เป็น reaction ครั้งแรกของช่องเรานั่นเองนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนติชมกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย